สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ จบฤดูกาล ของปีผลิต ทุเรียน สองห้าหกแปด จบไปแล้วนะครับ ก็จะสรุปปัญหาให้ฟังนะครับ ว่าเจออะไรมาบ้าง ก็คือเริ่มแรกเลยก็คือ ออกดอกยากครับ เพราะว่าอากาศแปรปรวน ปัญหาก็คือกว่าจะออกดอกได้ แต่ก็สะสมอาหารมาดี ก็เลยออก แต่ปัญหาคือออกสี่รุ่นครับ ออกสี่รุ่นไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะยากต่อการจัดการในปีถัดไป แต่รุ่นสุดท้ายรุ่นที่สี่ เป็นลูกไข่ไก่แล้วร่วงหมด ก็โชคดีไปเท่ากับเหลือสามรุ่น เหลือสามรุ่นตอนนี้ตัดขายเรียบร้อยหมดแล้วครับ ราคาก็ลงทุกรุ่นครับ รุ่นแรกสวยๆ เอ บี รวมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นที่สอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า รุ่นที่สามอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาท นี่เฉพาะสวยๆนะครับ แต่ที่ไม่สวยก็ ตกไซส์กับราคาอีกแบบนึง ก็ปีนี้ผลผลิต โดยรวมนะครับ มีทั้งหมด อันนี้ต้นใหญ่นะ ของแปลงใหญ่ มีอยู่ เจ็ดสิบต้น แต่ต้นที่มีลูกได้มีอยู่ห้าสิบต้น เพราะว่ายี่สิบต้นถูกน้ำท่วมตายไป ก็เลยปลูกแซม อายุได้ประมาณ สองสาม ปี ก็ต้นประมาณนี้ครับ ยังให้ผลผลิตไม่ได้ ที่ให้ผลผลิต มีห้าสิบต้น แต่ที่เอาดอกเอาลูกได้นะครับ มีแค่สี่สิบสองต้น ปีนี้ได้มาประมาณ หนึ่งพัน ลูก บวกลบ ผลผลิต น้ำหนักรวมตอนนี้ได้ประมาณ สามตันสามครับ สามตันสาม แต่เงินนี่ได้ไม่ถึง สามแสนดี ได้ประมาณ สองแสนเก้า กว่า เฉลี่ยแล้วกิโลไม่ถึงร้อยครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบ บาทนะ โดยเฉลี่ย ก็ถามว่าอยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้ แต่ลาออกจากงานไม่ได้นะครับ ไม่พอกินนะครับ ถ้าลาออก ทีนี้ถามว่าทำยังไง สำหรับผมนะ ก็โอเคแล้วครับ ก็คือรายได้เสริมจากงานประจำ ผมทำงานประจำไง ทีนี้อันนี้เป็นรายได้เสริมถ้า ประมาณสอง สองแสนเก้า ปีนึง หักทุนหักค่าลูกจ้างก็เหลือประมาณแสนกว่าๆก็เป็นอาชีพเสริมก็ถือว่าอยู่ได้ แต่ถ้าจะให้ลาออกจากงานมาทำไม่พอกินครับบอกได้เลย ถ้าจะลาออกก็คือนู่นต้องรอไอ้แปลงเล็กโตครับ แปลงเล็กนี่ปีเนี้ย มีประมาณสัก สิบกว่าต้นที่ออกลูกนะ สุดท้ายแล้วเหลือไม่ถึงเข่งอะครับ เป็นกระดุมด้วยนะ มีหมอนสองลูก กระดุมประมาณครึ่งเข่ง กระดุมขายไม่ได้เลย หมอนสองลูก อย่าให้พูดเลย เอาไว้กินครับ ก็จบไปแล้วปีนี้ ก็ไหว้ขอบคุณท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อย ก็ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ ทีนี้ถามว่าทำยังไง ณ ตอนนี้ก็ทำใจได้เลย ราคาอาจจะเป็นแบบนี้แหละต่อไป เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือผมสำหรับผมนะ ผมก็เตรียมทำใบฤดูกาลใหม่ละ ก็เดี๋ยวให้ดูในคลิปหน้านะครับ แต่ตอนนี้พักต้นก่อน พักต้น พักต้นทำใจให้สบายนะครับ แล้วก็เตรียมทำใบให้ได้เร็วที่สุดสำหรับปีหน้า แต่ปัญหาของสวนผมก็คือ ถ้าผมทำใบเร็วผมก็เสี่ยงกับน้ำท่วมนี่เห็นไหมครับ มาแล้ว ตอนนี้มาแล้ว ผมอาจจะเจอน้ำท่วม ถ้าทำใบเร็วนะ เพราะน้ำจะท่วมสวนผมอะประมาณออกพรรษาก็คือตุลา ตุลาพฤศจิกเนี่ยน้ำยังท่วมเลย ถ้าทำใบเร็วมีดอกปุ๊บน้ำท่วมเรียบร้อยเลยครับ ต้นตาย ผมเจอมาแล้วประมาณปีหก หกสี่อะ ทำมาอย่างดีเลยสวยใสแบบนี้ครับ สวยแบบพร้อมหมดเลย เตรียมจะออกดอกแล้ว เจอน้ำท่วมเข้าไปสิบวัน เรียบร้อยตายสนิท ทีนี้มาใหม่ผมก็เลยวางแผนอย่างดีแล้ว ผมก็แก้ปัญหามาหลายอย่างแล้ว ทั้งขุดร่อง รอบสวน เอาดินทำคัน แล้วก็ขุดร่องในสวนให้สูง ก็ทำงานยากหน่อย แต่ว่าป้องกันน้ำท่วม แล้วก็สุดท้ายผมจบด้วยนี่ครับ เครื่องสูบน้ำ ปีที่แล้วซื้อมาประมาณรวมแล้วประมาณห้าหมื่นค่าติดตั้งอะไรด้วย ยังไม่ได้ใช้เลย เพราะปีที่แล้วซื้อมาแล้วน้ำไม่ท่วมครับ ก็เลยรอดไป ทีนี้นะครับ สำหรับปีหน้านะครับ ก็ เตรียมตัว ลืมปีนี้ไปเรื่องราคาอย่าไปสนใจ วางแผนทำสำหรับปีหน้า ก็นี่ครับ แผนก็คือ ไอ้ต้นใหญ่เนี่ย ถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรละ คือค่อนข้างจะลงตัวละ ก็กำไรอยู่ประมาณปีละ แสนกว่าๆเนี่ยครับ ไม่เกินนี้หรอก ถ้าหักทุนไปแล้วนะ เหลือกำไรประมาณแสนกว่าๆเพราะว่า มันมีน้อยต้นครับ มันมีแค่ห้าสิบต้น ห้าสิบแล้วมันไม่ได้ออกทุกต้นนะ ทุเรียน มันบังคับมันไม่ได้หรอกครับ ทีนี้แผนก็คือแปลงใหญ่อะอยู่ประมาณนี้แหละ คือน้ำหนัก ถ้าคิดเป็นน้ำหนักก็เต็มที่เลยเนี่ย ปีนี้ได้เยอะสุดละ สามตันสาม ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณตันกว่าๆสองตัน เพราะมันมีน้อยต้น ก็ประมาณนี้แหละ ก็กำไรน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เหนือกว่านี้ไม่ได้ละ ขึ้นอยู่กับราคา ปีที่แล้วผลผลิต น้อยกว่านี้ ปีที่แล้วเหมือนจะได้ประมาณ สองตันนะ แต่ได้เงินพอๆกันเลย เพราะปีที่แล้วราคาแพงมาก ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ก็นั่นแหละครับ ทำใจไป ว่ากันไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือนี่ครับ แปลงเล็ก แปลงเล็กนี่ผมปั้นมาปีนี้ปีที่หกแล้ว เข้าปีที่หกแล้ว ผมยังไม่ได้อะไรจากแปลงนี้เลย เพราะโดนน้ำท่วมตลอด แต่ คือหลังจากผมแก้ปัญหาเนี่ยครับ ผมแก้ปัญหาสารพัดเลย คือรักษาต้นไว้ได้ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลย จะมาปั้นแปลงเล็กนี่แหละครับ ปีหน้าก็รอติดตามกันนะครับ ว่าผมจะได้เงินจากแปลงเล็กหรือเปล่า คือถ้าผมนับอะนะ มีประมาณสักห้าสิบต้นละที่โตมา โตมาห้าสิบต้นก็จะแบ่งเป็น หมอนทองประมาณสิบกว่าๆที่ไซส์นี้นะ ไซส์แบบโตให้ผลผลิตได้ เนี่ยไซส์เนี่ยคือให้ผลผลิตได้แล้วครับ ปีหน้าเอาลูกได้แล้ว หมอนทองนี่ประมาณสิบกว่าๆเต็มที่ก็ยี่สิบ กระดุมประมาณยี่สิบ พวงมณีประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เนี่ยน้ำท่วมตายไปปี มันโดนมาหลายปีจนมันเพิ่งมาตายนี่แหละครับ มันแฉะมาทุกปีแล้วเอาดินมากบมันเพื่อแก้ปัญหา ก็เสด็จไปเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ไม่เป็นไร นะครับ ส่วนอันนี้จันเก้าจันสิบแผนระยะยาว ก็ลองปลูกดูอันนี้ น่าจะปลูกไว้กิน เพราะว่า ขายไม่รู้ว่าจะยังไงครับก็ปลูกไว้กินถึงเก้าสิบแต่คือผมแก้ปัญหามาเรื่อยแล้วจนผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วนะเรื่องน้ำท่วม แล้วผมก็จะมาปั้นแปลงเล็กเนี่ยครับอายุประมาณปีนี้เข้าปีที่หกเพื่อให้ได้เงินจากแปลงนี้ ผมถึงจะตั้งหลักใช้หนี้ได้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช้หนี้เลยนะแค่ใช้จ่ายกันหมดละ <coughs> ทีนี้บทสรุปของผมนะที่ผมทำ ทำสวนมาประมาณจริงจังอ่ะห้าปีละ สิ่งที่ผมสรุปได้ก็คือพันธุ์ที่ควรปลูกมากที่สุดคือหมอนทองเพราะอะไร หมอนทองราคาถูกแต่เรา แปรรูปได้ เอาทอดขายได้เอาเชื่อมได้ คือแปรรูปได้แล้วก็เก็บไว้ได้หลายวัน สมมุติราคาถูกแขวนไว้ก่อนรอได้หลายวันแต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นยกตัวอย่าง ชะนีกับกระดุม ถ้าออกช้านะครับต้องออกต้นฤดูออกก่อนหมอนอย่างเดียว โดยเฉพาะกระดุมถ้าออกช้าผมเจอมาแล้ว ลงยังไม่รับซื้อเลยครับเพราะว่าหมอนราคาถูกพันธุ์อื่นไม่ต้องพูดถึงเขาไม่รับ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับผมนะปลูกหมอนทองดีที่สุด ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้ขายละ แล้วก็ถึงแม้ราคาถูกผมหักลบต้นทุนแล้วคุ้มเพราะว่าถ้าราคาถูกแต่น้ำหนักดีเราจะได้เงินเยอะเช่นรุ่นสุดท้ายของผมเนี่ย ซื้อรวมที่แปดสิบบาท แต่ น้ำหนักมันดีไงน้ำหนักมันเยอะกว่ากระดุมก็ยังได้เงินแต่ คือมันไม่ขาดทุนหรอกครับถ้าราคาเนี้ยนะหมอนทองนะเพราะฉะนั้นผมสรุปว่าผมจะปลูกหมอนทองอย่างเดียวถ้าต้นไหนตายหรือปลูกแซมหมอนทองเท่านั้นครับ ก็ ทุกท่านก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับขอบคุณครับ แล้วติดตามอัปเดตให้ฟังกันใหม่นะครับ